มาต่อกันที่รอยค่ะมามาอาเอามเนค่ะอาเนอามเนนี่บอกโอ้โหครอบครัวนี่เป็นนักร้องนักดนตรีเลยใช่ไหมคะคุณตาหรือว่าคุณูคุณตาคุณตานะคะนี่เป็นนักไวโอลินของวงเยื่อไม้นะคุณผู้ชมวงเยื่อไม้จะเป็นวงที่แบบว่านําเพลงสุนทาพรใช่ไหมคะมาเล่นเป็นแบบอะคูสติกเป็นวงเลยใช่นี่ถามอาเมนว่าเราได้อะไรมาจากคุณตาเยอะแยะไหมคะการที่แบบว่าคุณตานี่เป็นนัตดนตรีด้วย ครับผมจริงผมได้เยอะมากนะครับทั้งด้านดนตรีแต่ว่าที่มากที่สุดคือความรู้สึกครับผม,มความรู้สึกการถ่ายทอดผ่านเสียงเพลงนะผมเพราะทุกครั้งที่ตาผมเล่นอะไรเรนเนี่ยผมจะรู้สึกได้ถึงความจริงใจและที่สาคัญคือความรักครับเพราะว่าเรื่องดนตรีเนี่ยคือถ้าเราไม่รักเนี่ยถึงเราจะเล่นเก่งเล่นมีเทคนิคดีขนาดไหนคนฟังเขาไม่รู้ เรียนเรียนร้องเพลงด้วยเป็นแบบว่ารินคลาสสิกใช่ครับร้องเพลงคลาสสิกเรียนที่ไหนคะเรียนที่ศิลปกรรมจุฬาครับผมว้าวต้องให้โชว์หน่อยแหละว่าร้องคลาสสิกยังไงอ่คลาสสิกหนูหนูเอาแค่พอไม่ให้ไปแตกนะเอานค่ะมาเชิญค่ะ มีสิทธิ์พื้นที่อเมนอเมนเออน้องอเมนขอโทษค่ะพี่แมมคะอะไรคะทางทีมงานทางบ้านบอกให้ช่วยร้องกับน้องด้วยค่ะเมื่อสักครู่นี้ขอพี่เป็นโทนหน่อยนะนัดเปนโนนัดกันซะหน่อยไหมไม่ต้องนัดค่ะเขาส่งสิกเนเจอร์ สุดยอดน้องเอมสุดยอดโอเคเลนระหว่างข้อหนึ่งค่ะเซ็กซี่เหมือนอำพัชราเขางจกงามล้ำค่าคดั่งแต้วนัทพรแต่ไม่ยอมอาบน้ำผ้าประจำแค่ขี้มูกแล้วเอามาดูดนิ้วเล่นตัวเม่นเหม็นพูดเลยนี่คือคนแรกนี่คือคนแรกเป็นคนกินง่ายขี้มูกตัวเองก็กินได้คนที่สอง คนที่สองนะจ๊ะที่รู้ว่าอยากจะเลือกกันจะแย่อยู่ละคนที่สองน่ารักเหมือนยายย่าดุดนางฟ้าอย่างแพนเค้กแต่ชอบแพะเล็บขบชอบอะไรมองอะไรยังไม่จบยังไม่จบชอบแพะเล็บขบชอบหมักผมไม่สระดูมปลาขนจักระแลยย่าตดเบาๆในที่ประชุม มีมารยาทนะบอกเลยสดเบาๆด้วยในที่ประชุมในโลกนี้มีผู้หญิงแค่สองประเภทนี้ต้องเลือกอาเมนค่ะไม่เลือกผู้หญิงคนที่หนึ่งนะครับทำไม่ะเพราะว่าคือกลิ่นตัวเนี่ยโอเคเรามีได้เราอาดน้ำหอมมันก็แก้ได้ที่โมอย่างนี้เราก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะเอออาเมนก็กินอยู่า แต่เราสังเกตเห็นหน้าผู้ชายผู้แต่ละคนแบบจริงๆมันก็รับไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วแล้วอีกคนนึงรับไม่ได้ตรงไหนที่ไม่เลือกเขาคนแรงครับคนแรงจริงคือผู้หญิงน้าสวยๆมาแล้วแบบโอ้ยยาว่าเราวอีกอะยาวหลดไม่ได้ไม่ได้มันแบบว่ามันแทงใจจริงๆ